แกไม่รอดแน่จะ speaker man เย้ tv man เหรอ เอ้ย สวัสดีครับกลับอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องโคโมซิกช่องนี้เป็นอีกหนึ่งช่องนะที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองไปดูกัน เพราะว่ามีมหา titan มากมาย รวมถึง titan speaker man กับ titan camera man ก็มีการอัปเกรดที่บอกเลยว่าไฮเทคมากๆเลยนั่นเองฮะ ใครที่ยังไม่เคยดูเราทำ reaction ช่องโคโมซิกเนี่ยสามารถไปย้อนดูได้เลยนะ ผมทำถึง อี พี ที่ สิบห้า แล้วนั่นเอง ในวันนี้ในคลิปนี้เราจะมาทำ อี พี ที่ สิบหก กันต่อฮะ มาดูว่าเส้นเรื่องเนื้อเรื่องของโคโมซิกจะไปยังไงกันต่อนั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูกันเลย go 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 อู้ยเปิดมาคือยิงเลย ใครดีกว่า ด็อกเตอร์ Mutant Cyclops แล้วก็ Skibidi Toilet ตัวเล็กๆ อันนี้น่าจะเป็นฉากตอนที่แล้วที่เล่นอูโน่กัน Mutant อย่าบอกว่าตัดหัว เฮ้ย TV Man เจโด Inferno Proton ว่ะ TV Man ก็มาทุกคน ยังไงต่อ อู้ คือไปไม่ทันเหรอ เอาแล้วว่ะ Inferno Proton ก็เอาไม่อยู่ เฮ้ย หายตัวอู้ กระโดดเตะอย่างกับ jumper ยังไง อู้ แล้วคือโดนไหม เฮ้ย แขนหลุดไปเลย คือแขนขาดไปเลย เอาแล้วไง มีสองคนไม่น่าไหวอะ โอ้แล้วทางหน้าของทีวีแม่ก็แตกไปแล้ว ใครอะ มาแล้วว่ะ พี่รอง titan speaker man ด็อกเตอร์เอาไง แก แกเข้าไปก่อน แกเข้าไปก่อน ด็อกเตอร์ไปเข้าที่หลังตลอด มีโล่ไหม ยิงเลเซอร์จากมือได้ด้วย เอาว่ะ ไอตัว ยู เอฟ โอ มีร่วงอ่ะ ชิงยาโอ้ บอกเลยน้ำมันเครื่องไหล ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์คือต้องเล่าไว้ก่อน แล้วคือหัวหลุดไปเลยแอสโซ แก แกไปรอดแน่จะ speaker man เย้ เอาวะ พลังพัดมากับพลังพัดมา เอา ไม่มีตัวตัว คำรับแบบไหม ระเบิดเหรอ คือด็อกเตอร์มันชนะเหรอ เฮ้ยมันจะเก่งเกินไปทั้งนั้นนะ เอาว่าแฟนแมน กับ speaker man โอ้โห ทุกคนแล้วดูภาพคือโคตรสวยไอ้ด็อกเตอร์มันก็แย่เหมือนกัน มันน่าจะเป็นการระเบิดออกมา ฮะ ระเบิดเวลาเหรอ ชิบหายแล้วทุกคน มันจะคาบอมแล้วโอ้โหแล้วคือ jetpack ก็เสีย เอาไงอะ อย่า เดี๋ยว ยังไง เฮ้ย อู้ titan speaker man ระเบิดไปเลยเหรอ คือแม่งโดนพีชีพเว้ย แล้วร่วงลงมา หู titan speaker man แขนขาดทุกคน งานเข้าแล้วไง titan แฟนแมนต้องทำอะไรสักอย่าง เย้ โอ้โหต้องขึ้นไปรับว่ะ คือแขนขาดไปเลยอะ titan speaker man อะ เอาแล้วไง ไหวหรือเปล่าอู้แล้ว jetpack พังเหมือนกัน โอเค ยังยิงแบบว่า slow ตัวเองลงมาได้เรื่อยๆ ไม่งั้นนี่อาจจะแบบว่าเจ็บหนักทั้งคู่ โอ้ย บอกเลยว่าพินาศ แล้วเพิ่งจะอัปเกรดมาไม่นานนะ titan speaker man อะคือแม่งแขนขาดอีกแล้ว แม่งร้ายว่ะไอ้ด็อกเตอร์อะ ใครอีกอะ titan camera man โอ้โหแล้วคือแขนขาดเอาไง จะช่วยยังไงวะ นาฬิกาที่น่าใช้ได้เปล่า titan camera man อะ ต่อได้หรอ ยังไง เฮ้ย แล้วมือตบหัวทำไมอะ อย่าเพิ่งทะเลาะกัน เกิดอะไรขึ้น โหแล้วมีเหลืออยู่แขนเดียวจะสู้ยังไงวะ เกิดอะไรขึ้นทุกคน อู้ยเรียกมาอย่างกับเทพเจ้าทอข้าพร้อมแล้ว titan titan speaker man นะไอพ่นก็ใช้ไม่ได้แขนแม่ก็ขาด สู้ยังไงวะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นตัวคาโม่ Skibidi Toilet โอ้ไม่ใช่เป็นไอตัวสามหัวทุกคน เอาแล้วว่ะ อารีอันคือแบบอุ้ยระเบิด อย่าบอกโดนระเบิดอีกนะ นั่นไงไม่ได้โดนระเบิดโดย หัวกะโหลก อุ้ยตัวนี้มันพ่นพิษได้ โดนขอของ camera man หน่อยโอ้ เหยียบเข้าปากต่อยต่อย ยังไงทุบไหม ใครมาอีกอะ โอ้ยเราอยากเดือดไอ้สามหัวเมื่อกี้แน่เลยชิบหายแล้วคนโดนดึงสลิงไว้อู้โดนช็อต งานเข้าแล้วไง โดนช็อตกระแสไฟฟ้าเข้าไปอ่ะ อย่าบอกนะว่าโดนสิงอีกแล้วอ่ะเพิ่งจะหลุดจากการโดนสิงมาได้ไม่นาน tv man เหรอ เอ้ย Cinema Titan หรือไม่ก็ tv man ใช่ไหม ใช่ เอาแล้วว่ะ titan tv man เพิ่งเห็นครั้งแรกในทางด้านของโคโมซิกนะทุกคน คือต่อยหมวกหลุดไปเลย โอ้ยดาวไอ้นะจอน ใครมาอีกวะ แม่งเอ้ยยังกระทานฟอร์เมอร์ โอ้ยสามหัวนี่มันก็เก่งเหมือนกันนะทุกคน ฝันไม่โดนโอ้ย เอาแล้วโอ้ยแล้วมันลงเหมือนกัน เอาไงวะ อย่าบอกนะว่าจอแตกอะ แม่งต่อยยับเลย เฮ้ยคิริโตะ มาแล้วว่ะจักรวาลนี้ก็มีคิริโตะพันเจอร์ camera man ทุกคนเฮ้ยใช้พลังแห่งกริส หลบได้ หลบได้ เอาเว้ยเอาเว้ย ยังไง เอาละผมว่าคิริโตะน่าจะมีบทบาทเยอะแหละในจักรวาลของโคโมซิกอะ เฮ้ยเอาไงโอ้โห โดนเหมือนกันโดนดักยิง แล้วนี่ กระแสไฟฟ้ายังไงจะล็อกอยู่ไหมต้องทำลายทิ้งก่อนคิริโตะ อู้ยใจที่ป้อมสู้ทำลายไปหนึ่ง เดี๋ยวทางด้านของ titan camera man น่าจะหลุดไปได้อู้ยโดน ยิงร่วงไปเหมือนกัน เอาละ สายไฟฟ้าหลุดไปละ <laughs> พังแล้วสินะแก เรียบร้อยพังไปสองอันเหลืออีกหนึ่งอัน และตัวนี้ก็คืออุ้ย แล้วคือแบบกรดจากปากมันอะ จะทำลายทางด้านของจอทีวีได้หรือเปล่า ยังไง แต่ก็เวลาแบกคือเวียแบบคาร์บอยเลยอะ เฮ้ย เผาล่าตัวเองเหรอ แล้วคือโดนทางด้านของ titan tv man ไปด้วยอะ อู้ เอาเว้ยดึง ทิ่มเข้าไปอีกหนึ่งที โอ้ย แล้วคือเผาไปอีกหนึ่งรอบเหรอ โคตรมันทุกคนมันโคตรโคตร ตอนนี้ทางหน้าของ titan ของอาริอันมีสี่ตัวนะ titan camera man titan speaker man titan tv man แล้วก็ titan Fan Man ไกลตัวพัดลมแล้วแหละ ไอตัวนี้มันร้ายว่ะ จักรวาลของคุณ DaFuqBoom ไม่เห็นร้ายขนาดนี้เลย ยิงยับเลยว่ะ เอาไง แต่ว่า titan speaker man คืออู้ โดนช็อตไฟฟ้าเหรอ แล้วลากขาไป จะไปทดลองเหรอ เอาแล้วว่ะโดนจับอันนี้มันเป็นบาว camera man บาวสูตรอะ ไม่ใช่ blue suit ว่าไง Skibidi ดับดับเจ็ดเยส Skibidi ดีฟดีฟ โหแล้วเหมือนแบบว่าโดนผ้าคลุมหัวแล้วโดนจับออกมา blue suit camera man โอ้โหแล้วคือมีหลายตัวที่โดนอยู่อู้ ตัดขาดครึ่งเลยอ่ะบัสซอ อย่าบอกแล้วนี่คือเหยื่อรายต่อไปอ่ะแต่ผมว่าไม่น่าตายหรอก ไอตัวนี้ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรทุกคน ที่มันส่องไฟได้โอ้โหแล้วปรสิต ปรสิตมันถอดจอมาทำไมวะ เป็นเหมือน titan แอล อี ดี อ่ะเนี้ย รู้ titan สปอตไลท์วะ มันคือมันถอดทุกจอเลยอ่ะ มันเอาไปวิวัฒน์หรอ หน้าตาไม่น่ากลัวไหมดอบดอบเยสเยส คืออะไร ลายต่อไปที่โดนขัง โอ้ยแล้วตัวล่าสุดมันโดนตัดขาดครึ่งไป นี่ไอ้บัสซอ โหแล้วมันติดกล้องไว้อยู่บนหัวด้วยทุกคน ยังไงเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเอาว่ะต้องสู้ว่ะหมายคิริโตะก็ต้องใช้แล้วจังหวะเนี้ย ทำไมที่ป้อมสู้มันอยู่ตรงนี้ได้วะทุกคน เฮ้ย มันคลั่งแล้ว โอ้โหแล้วมีปืนยิงด้วยอุ้ย บอกแล้วว่าปั๊มสู้ก็ต้องใช้ เฮ้ยยะยะ บับตีมาดิสู้มันหน่อยโอ้โห แล้วบาวสูบแม่งโดนอีกแล้วทุกคน อย่าบอกว่าส่งพลังให้กันนะ จับก้นเอาเขี่ยก้น ยังไง แกพลังงานกลางอก แล้วจะให้ทำยังไง เฮ้ย ถอดได้เลยเหรอ เอาเว้ย บาวสูตรได้พลังพิเศษมาแล้ว คุมพลังนี้ เอาละเว้ย บาวสูตรได้พลังจากทางด้านของ แอล อี ดี ไหวหรือเปล่าไอ้น้อง เฮ้ยอุ้ยเอาวะ กดไปเลย จริงๆกดตั้งนานก็ชนะไปแล้วเนี่ย <laughs> พวกแกเอากล้วยไปกินซะแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับโลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องโคโมซิกเนื้อเรื่องยังคงดุเดือดเลือดพล่านเหมือนเดิมเลย titan speaker man โดนระเบิดของด็อกเตอร์ทำให้เขาแขนขาดไปไม่รู้ว่าจะสามารถต่อได้หรือไม่ส่วนทางด้านของกลุ่มอาริอันได้ทางด้านของ titan เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งตัวละครนั่นคือ titan tv man นั่นเองฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะมีผลกับเส้นเรื่องมากน้อยขนาดไหนฮะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามช่องโคโมซิกด้วยเพราะว่าเนื้อเรื่องหรือว่าทางด้านของ Skibidi Toilet ของเขาก็สนุกไม่แพ้ช่องอื่นๆเลยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดติดตาม mobydick Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนั่นเองวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ